สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ซึ่งคลิปนี้เราอยู่กับเกม Minecraft เอาชีวิตรอด EP 2 นะครับ ซึ่งวันนี้เรา ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไม part ที่แล้วมันตัดจบ เพราะว่ามันมีปัญหาอะไรอย่างหนึ่งเนี่ยแหละครับ มันคงก็เลยตัดจบไปก่อน ซึ่ง EP นี้จะเป็นการสร้างบ้านนะครับ แต่ว่าคงจะให้น้องผมไปสร้างบ้านก่อนนะครับ ผมจะมาขุดถ้ำนะครับ เพื่อเอาพวกแล้วอุ๊ยอะไรเนี่ย
ไม่มีไม้เนี่ย
เฮ้ย อันนี้ปะ เขาเรียกว่าอะไรนะ
เป็นโลก
ไม่
อยู่ไหนหาไม่เจอ
พี่โดน sniper ลอบสังหาร
แล้วใครก็มีแต่วางโต๊ะครับนั่นไงหลุมนี้ ลงไปได้เลยใช่ไหมหลุมนี้เนี่ย
ลงได้เลย
ใช่มีท็อต
ตามท็อตไปเดี๋ยวก็เจอ พี่เจอคนที่กำลังลอบสังหารพี่อยู่
เฮ้ยโดนหลอก
ฮะ
ตกมาตั้งไกลโอ้โหโคตรเจ็บ
อยู่ไหนอยู่ไหน ที่ไม่เห็นชื่อ ไม่เห็นชื่อ
นี่
แล้วเจอแล้ว อยู่โคตรลึกอะ มันใกล้เจอพี่เอ้ย
นี่อะไร
อ๋อมันเจอรางรถไฟอะ
ทางแมงมุม
โอ้โหไอ้นี่มันการรอบสักโอ้โห
มาหาหน่อยมาหาหน่อย
ไม่ได้ตอนนี้พี่กำลังโดนคนลอบสังหาร
อยู่ใกล้ปะเนี่ยอยู่ใกล้ปะเนี่ย
ได้สิ
จริงปะเนี่ย มาหาหน่อยมาหาหน่อย
เออ มาพี่กำลังขุดนี่กำลังขุดอยู่
นี่กอง ได้อะไรวะ
แล้วก็ขุดฐาน
ได้ท็อตกับชื่อมา
ชื่อไปชื่อเก็บไว้เอารางรถไฟมาด้วย
หายากเหรอ
มันคราฟไม่ได้ไงหรือเปล่า มันคราฟได้แต่มันคราฟยาก
ว้าย เคยเข้า
เมียว
ปักโอ้เหล็ก
โอเค อู้เจอเหล็กแล้ว อยู่บนหัวเลย
คาบของคน โอ้สวยแล้วไม่มีไม้
เวลีไม
เอาเราขึ้นจะขึ้นไปยังไงเนี่ย
พี่โคตรพี่โดนลอบสังหารแน่
ไม่รู้ว่าจะขึ้นไปยังไง หาขุดหินแล้วก็ขึ้นไปว่ะ
เล็ก
เหล็กโคตรเยอะเลยตรงนี้
นั่นไงว่าแล้ว ว่าผมต้องโดนกระดักทรายจากหนังเรื่องอินเดียนาโจน โอเค อุ้ยเกือบตก
นี่เห็นชื่อแล้วเห็นชื่อแล้ว อยู่ข้างบน
ผมกลับไปที่บนดินก่อนดีกว่าครับ
เราลืมแล้ว ลืมแล้วทางกลับบ้านอยู่ไหน
อู้เหล็ก
ใครก็ได้ทำผมตายที ผมอยากจะขึ้นไป ผมรู้แล้ว
มาดิค่ะเดี๋ยวมาทางนี้ทางนี้ นี่ฝักทอด ทางนี้ เจอมาแล้ว
ไม่เลย
คุณมาคุณมาคุณมา
ชื่ออยู่ไหนเนี่ย ไม่เห็นแล้วเห็นแล้ว เดินไปใช่ไหม
เฮ้ยเจอทางรถไฟ
ไปไม่ได้
เจอรางรถไฟแล้ว
อยู่ที่ไหนเนี่ย โคตรมืดเลย
เก็บรางรถไฟมาก่อน
อยู่ด้วย
ดีนะเราลงถ้ำมาไม่งั้นเราไม่เจอของดี
ใครก็ได้ช่วยข้าให้หน่อย ไปหาอะไรมืดๆลงไปหามืด
เห็นแสงสว่างปุ๊บขึ้นไปเลย มันก็ขุดขึ้นเลย
นี่ไงเจอแล้ว
เฮ้ยอย่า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 
เอาสักหน่อย ขึ้นกลับไปไม่ได้
อุ่นยามันมีของดีอยู่
ก็มาเอาป้ายชื่อให้หน่อยดิ
แล้วมันอยู่ไหนล่ะ
ตามลงมา ตามชื่อลงมาดิ ลึกๆ Y12
โอ้โคตรโคตรลึกอุ้ย หาทางเพื่อหาคนเจอไม่เจอ โคตรมืดอะ ท็อตหมดแล้ว พี่ขึ้นไปก่อน อู้รางรถไฟ
มันต้องอยู่ในนี้ใช่ไหมเนี่ย
ไม่รู้
ถ้าไอกลับมาเห็นเพื่อนจะเก็บป้ายชื่อไว้ แล้วก็รางรถไฟอีก12 อัน
เอ้ย เธอก็ขึ้นมาเลยเจาะดินขึ้นมาเลย
ไม่ได้ไม้ไม่มีของหมด
งั้นพี่ต้องขุดดิ่งลงไปหาใช่ไหม อยู่นิ่งๆไว้พี่จะขุดดิ่งลงไปหา
กลับมาเอาของนะ
อยู่นิ่งๆหยุด
เอาขวานมาให้ด้วย
หยุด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 กับที่ พี่กำลังลงไป
กลัว ขึ้นมา อยู่ไหนเนี่ยไม่เห็นชื่อเลย ทางลงนี่แหละ
อยู่ไหน
ด้านล่าง ลง
เธอย่องใช่ไหมน่ะ ได้กดย่องไหม
หยุด
โอ้อยู่อีกที่หนึ่ง กำลังลงไปหา ใกล้ถึงแล้วทางนี้ เอา มามิดมา
ไอ้
ลงมา อย่า
อะไรเอาขวานทุบให้หน่อย
เอามา เอามานี่ดิ
เปิดตีง่าย
มาขึ้นไปกัน
ตัดกล่องให้หน่อย ทุบกล่องให้หน่อย
จะหยุดทับ ออกไป
อย่า
โอเคไปกันมาตามพี่มา มาตามขึ้นมาตามขึ้นมา ทางนี้ทางนี้
ชื่อ
นี่วัน EP นี้เราหลงถ้ำเหรอเนี่ย
อายไม่ได้หลง
ไม่พี่ก็เริ่มหลงแล้วเนี่ยถ้ำสรุปทางขึ้นเราอยู่ไหน
มืดมากเลย ของวัตถุดิบก็ไม่มี ใครก็ได้ช่วยด้วยขึ้นไปไม่ได้
โอ้ยขึ้นมาง่ายๆโอ้ยทางขึ้นอยู่ตรงนี้ก็มี
นี่ไงรางรถไฟ
ทางนี้ทางนี้
ทุบให้หน่อย
โอ้โหหลงทางแล้ว เราจะกลับขึ้นไปยังไงอะ มีทางเดียววน มีทางเดียวแล้วบุญ คือ ใช้ที่ขุด ขุดไปเลย พี่สามารถคราฟมันต้องการโล่ได้ด้วย
อยากลองอาวุธ
โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวพี่โยนอันหนึ่งให้
เร็วช่วยหน่อย
นู่นอยู่นู่น ตีพี่ทำไม
อยากลอง
เอ้าลองอาวุธกับคนทำไมถ้าพี่ตายขึ้นมาเน่ตรงนี้ ตรงนี้ เน่
เย่
มาพร้อมขุด
ได้แล้ว ขุดขึ้นไป
ขุดขึ้นบน พร้อมนะ ไป ออกมาเดี๋ยวพี่วางบล็อก
โอ้ย
โอ้ยเพิ่นทำพี่ซวย
ไม่มีอาหาร
แล้วนึกว่าพี่ก็หิวว่ะ มา ขึ้นมา
มาแล้ว
ออกก่อนบัง งั้นก็ขุดคนละทางขึ้นไปทีละคนเลย
ช่วยด้วย
ขุดขึ้นคนละทางเลยมันจะได้ EP นี้คือการหลงถ้ำนะครับ หลงถ้ำโคตรเลย ใครมาวางไม้ที่พี่เนี่ย โอเคฟื้นขึ้นต่อ โคตรมืดอะ โคตรมืดอะครับท่านผู้ชมดูสิ EP นี้คือการลงถ้ำอย่างแท้ทรู ขึ้นไปปุ๊บเราจะไปสร้างบ้านกันเลย เฮ้ยเจอแสง เฮ้ยพี่ขุนมาเจอแสง
โอ้โหอยู่โคตรไกลอ่ะ
โอ้ โอ้นี่ไง ที่พี่ ปักท็อตไว้ ก็เอาท็อตกลับคืนเลย อยู่ไหน
ช่วยด้วย
อยู่ไหนอะ
อยากกด spacebar ดิ
โอ้โห เฮ้ย
ที่ไหนอะ
เสียงอะไร
เฮ้ยเห็นไฟละไฟละ ใครก็ได้ช่วยด้วย
ทำไมถึงดินแล้ว
ช่วยด้วย
yes yes เราเจอพื้นดินแล้ว
ช่วยด้วยไม่